สวัสดีค่ะ วันนี้อิงจะพามาสาธิตวิธีการ ถอดชุด ป้องกันเชื้อประยุกต์นะคะ ก็คือชุดกันฝนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะทำการสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกันก่อนค่ะ สเปรย์ให้ทั่วเลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่ โผล่ออกจาก ชุดคลุมนะคะ บริเวณด้านล่างตรงเท้า ที่เราเหยียบย่ำไปตามพื้นนะคะ รองเท้านะคะ สเปรย์ให้หมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะทำการถอดถุงมือค่ะ โดยการถอดถุงมือเราจะสอดนิ้วเข้าไปด้านใน แล้วก็ พลิกตลบเอาถุงมือออกมาด้านนอกนะคะ ตามคลิปนะคะ เราจะสัมผัสบริเวณที่ ติดกับตัวเรานะคะ หมวกก็สอดเข้าไปด้านในแล้วก็พลิกตลบด้านในออกมาแล้วก็ม้วนนะคะ จากนั้นถอด เฟสชิลด์นะคะ สเปรย์ฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการถอดชุดคลุมกันนะคะ โดยพยายาม หยิบจับด้านในชุดให้มากที่สุดนะคะ ก็คือให้เสมือนว่าด้านนอกเนี่ย เต็มไปด้วยเชื้อโรคนะคะ เราจะไม่จับ เราจะจับด้านในพลิกออกมา เสมือนว่าเราเอาด้านในพลิกตลบคลุมเชื้อโรคไว้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเก็บเชื้อโรคทิ้งขยะไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ